ผมจะมา เจรจาต่อรองการได้ผลส้ม
กับผู้ก่อการร้ายที่ผลิตอาวุธชีวภาพที่ทำร้ายประชาชนครับ
นับหมื่นคน
คือต้องการนำส้มเนี่ยไป สกัดทำเซรุ่มเพื่อช่วยสตรีที่ตั้งครรภ์เนื่องจากมีโรคระบาด
พันห้าอะไรผมเขาก็บอกอยู่ว่าแบ่งคนละสามพันไม่ใช่ว่าแบ่งพันห้ามั่วหรือเปล่า
คือเราสามารถตกลงเจรจากันได้เพื่อแบ่งคนละส่วนกันค่ะ
แต่คนละส่วนครับแล้วในย่านอเมริกาเหนือเนี่ยชายฝั่งตะวันตก
ค่ะ
คือคนในนั้นอ่ะ ตายกันหมดแล้วก็เสียชีวิตกันเยอะ
ทางที่ดรสมศักดิ์ ได้เนื้อส้มไปเนี่ย คือเขาเอาไปแก้โรควิบโยโก้นะครับผมได้ผลประโยชน์จากตัวส้มเช่นเดียวกันในจำนวน สามพัน ลูกเท่ากันครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอาจารย์และเพื่อนๆนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง BOSS FAI RAENG Channel เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมา เจรจาต่อรองการได้ผลส้ม ไปเพื่อปรับปรุงแก้ปัญหาในแต่ละฝ่ายครับผม ก็ภายในคลิปจะมีการเจรจาต่อรองยังไงก็เชิญรับชมภายในคลิปได้เลยนะครับผมนะ
คือดรคาเทนอนะครับเขาให้ผมมาเจรจาต่อรองกับคุณครับว่า มาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องเรื่องระเบิดรั่วไหล ที่ทำลายประสาทคนในจำนวนมากครับแล้วผมเนี่ยเป็นนักวิจัยผลิตยา เพื่อต่อกรกับผู้ก่อการร้ายที่ผลิตอาวุธชีวภาพที่ทำร้ายประชาชนครับ
นับหมื่นคน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือผมเนี่ยได้ทำตัวสารสังเคราะห์ตัวใหม่ที่เป็นไอระเหยจากผลส้มใช่ไหมครับ แล้วส้มที่ผมผลิตอยู่มีทั้งหมด สี่พัน ลูก แล้ว สี่พัน ลูกเนี่ยคือครั้งในปีหนึ่ง
ได้หนึ่งพันลูกครับผม
ก็คือตัวดิฉันเนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานให้กับองค์กรยาของ ของ ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกเช่นกันเพราะว่าคือต้องการนำส้มเนี่ยไป สกัดทำเซรุ่มเพื่อช่วยสตรีที่ตั้งครรภ์เนื่องจากมีโรคระบาดที่ชื่อว่าวิบโยโกก็คือ จะส่งผลต่อเด็กในทารก ส่งผลกระทบต่อ ระบบประสาทการมองเห็นการได้ยินค่ะแล้วก็การทำเซรุ่มเนี่ย ก็คือต้องการส้มเนี่ยทั้งหมดสามพันลูกค่ะเพื่อเพื่อทำเซรุ่ม
ข้าผมเองก็ต้องการส้มสามพันลูกเช่นเดียวกันครับเพื่อไปแก้ปัญหาทีนี้เราจะ มาคิดกันต่อว่าเอ๊ะเราจะมาแบ่งกันยังไงดีกว่าครับ
ค่ะก็คือคุณต้องการใช้ส่วนไหนของส้ม
คือใช้ส่วนของตัวส้มเลยครับเพื่อที่จะเอาเปลือกทั้งหมดของส้มเนี่ยมา เพื่อแก้การรั่วของระเบิด
ครับผม
ค่ะตัวดิฉันเนี่ยก็ก็คือจะใช้แค่น้ำส้มเท่านั้นก็คือคุณสามารถนำนำมาแบ่งกันได้เนื่องจากคุณต้องการแค่ผลเท่านั้นแล้วก็ฉันเนี่ยก็ต้องการแค่น้ำน้ำของส้มก็คือเราสามารถตกลงเจรจากันได้เพื่อแบ่งคนละส่วนกันค่ะ
แต่คนละส่วนคนละพันห้าใช่ไหมครับ
ละพันห้าใช่ไหมครับ
อะไรอะไรพันห้าอะไรของเขาก็บอกอยู่ว่าแบ่งคนละสามพันไม่ใช่มาแบ่งพันห้ามึงพอหรือเปล่า
ฉันทำผิดไปแล้วจริงๆ ฉันทำพลาดไป
คะ คะ
Huh?
จะจะแบ่งคนละพันห้าเลย
มาแบ่งแบ่งคุณก็คือเอ่อคุณก็คือเอาเปลือกส้มสามพันลูกดิฉันก็น้ำน้ำส้มสามสามพันลูกเช่นกัน
ครับ อ๋อแต่ว่าแต่ว่าตัว
ใช่
ที่ด็อกเตอร์เขามีอยู่แค่สามพันลูกอะครับมันจะสามพันลูกได้ไง
มึงเข้าใจยากอะไรวะในตัวมิสเตอร์คาร์ดินอลเขาก็มีอยู่ส้มอยู่สามพันลูกแล้วมาภาษาพันลูกอะไรของ อะไรอีกเนี่ยไอ้ธนาธรฮะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ก็คือ คุณก็เอาเปลือกส้มไป เอ่อในในสามพันลูกนั้นคุณก็เอาเปลือกส้มไปแล้วก็
อ๋อคือคุณจะเอาเนื้อส้มไปทำเซรุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ก็คือการตกลงอย่างเงี้ยก็คือสามารถที่จะแบบมีผลประโยชน์ร่วมกันใช่ค่ะเพราะว่าคุณก็ไม่ได้ต้องการน้ำส้มเพื่อไปทำใช่ค่ะแล้วก็
อ๋อ ใช่ เพราะว่าทางผมเองเนี่ยอ่าประชาชนเนี่ยก็ได้แบบประสบปัญหาเรื่องสมองแล้วพิการแล้วก็เกิดการเสียชีวิตมาก
ค่ะ
เพราะว่าอาวุธก่อการร้ายเนี่ยคือร้ายแรงมากครับแล้วในย่านอเมริกาเหนือเนี่ยชายฝั่งตะวันตก
ค่ะ
คือคนในนั้นอ่ะ ตายกันหมดแล้วก็เสียชีวิตกันเยอะจึงจึงต้องเอาเปลือกส้มพวกเนี้ยมาช่วยชีวิตคนเหล่านี้
ค่ะก็ก็เหมือนเหมือนกันก็คือต้องการช่วยสตรีที่ตั้งครรภ์เพราะว่า ในในปัจจุบันเนี่ยคนตั้งครรภ์ก็มีจำนวนที่เยอะมากๆใช่ค่ะแล้วก็ถ้าถ้าเด็กในเอ่อในที่ตั้งครรภ์เนี่ยมีมีปัญหาในการ ในการมองเห็นการได้ยินมันก็ไม่ดีต่อคนรุ่นหลัง
อ๋อครับผม
ค่ะ ค่ะก็จะดีกันทั้งทั้งสองฝ่าย
ดีทั้งสองฝ่ายคือคุณก็ได้เนื้อส้มไปทำเซรุ่มแล้วก็ผมเนี่ยได้เปลือกส้มไปยับยั้งการรั่วระเบิด
ใช่ ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะตกลง
ครับผม
We wonder, are you ready to join us now? So come on, move your hips, sing wah ah ah. Look at you two clips, do it la la la.
ทุกคนครับ จากที่ผมได้เจรจาต่อรอง ไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ย เป็นการเจรจาต่อรองแบบบูรณาการนะครับผมที่ผมดรธนาธร และดรสมศักดิ์ ได้ผลประโยชน์จากผลส้มสีทองแดงด้วยกันแต่เป็นผลส้มที่ได้คนละส่วนกันในจำนวน สามพัน ลูกเท่ากันครับผม โดยที่ผม จะได้เปลือกส้มเพื่อไปยับยั้งการรั่วไหลของระเบิด ที่เกิดจากผู้ก่อการร้ายได้ประดิษฐ์อาวุธชีวภาพทำลายประชาชนนับหมื่นคน คือด้วยทางที่ดรสมศักดิ์ ได้เนื้อส้มไปเนี่ย คือเขาเอาไปแก้โรควิบโยโก้นะครับผมที่เป็นโรคอ่า ทำให้เป็นภัยต่อเด็กในครรภ์ที่ก่อให้เกิดโรคประสาทและ การมองเห็น รวมถึงการได้ยินด้วยครับผม คือผลการต่อรองที่ที่ผมเนี่ยดรธนาธรและดรสมศักดิ์ได้มีการต่อรองเรื่องส้มสีทองแดงไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ย คือผลการต่อรองคือผมธนาธร กับดรสมศักดิ์ ได้ผลประโยชน์ร่วมกัน หรือวินวินกันทั้งคู่ก็คือเราได้ส้มจำนวนทั้งหมด สามพัน ลูกใช่ไหมครับผม แล้วไอ้ สามพัน ลูกที่ผมกับเขาได้ คือได้เป็นคนละส่วนกันคือผมได้เปลือกเพื่อที่ไปยับยั้งการระเบิดรั่วไหล
แล้วส้มที่ผมผลิตอยู่มีทั้งหมดสี่พันลูก
ส่วนดรสมศักดิ์ก็จะได้นำตัว
แล้วสี่พันลูกเนี่ย ซื้อครั้งในปีหนึ่งได้หนึ่งพันลูก
เนื้อส้มเพื่อไป
ก็คือตัวดิฉันเนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานให้กับองค์กรยา
คั้นเป็นน้ำเพื่อทำเซรุ่มเพื่อรักษาโรควิบโยโก้ที่ก่อให้เกิดในเด็กในครรภ์นะครับ แล้วเหตุที่
ของ ของ
เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับจากที่เจรจาต่อรองเหตุใดจึงจึงเป็นเช่นนั้นเนี่ย
ที่มี
คือ ด้วยความที่ว่าผมก่อนหน้านี้ ทางรัฐบาลกลางของอเมริกา เขาได้ร้องขอให้ผมมีสิทธิและมีอำนาจ ไปติดต่อกับมิสเตอร์คาเทนอสใช่ไหมครับผมเพื่อไปติดต่อซื้อส้ม สีทองแดง ในจำนวนที่สูงถึง สามพัน ลูก เพื่อที่จะมาแก้ปัญหาของผมเองก็คือเรื่องระเบิดการรั่วไหลใช่ไหมครับแล้ว อ่ามิสเตอร์คาเทนอสเนี่ยผมได้ทราบมาว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่และเป็นผู้เดียวที่ ผมสามารถซื้อกับเขาได้เพียงคนเดียว แล้วพยายามโน้มน้าวให้ผมเนี่ย ไม่ให้ ทางดรสมศักดิ์ซื้อส้มไปได้ครับ คือที่ผมได้เจรจากับดรสมศักดิ์ไปแล้วเนี่ย คือตัวผมเองก็เป็นนัก วิชีววิทยา ด้านการผลิตยาให้กับบริษัทแห่งหนึ่งใช่ไหมครับ ที่จะต้องต่อกรกับผู้ก่อการร้ายที่ทำร้ายประชาชนถึงขั้นเสียชีวิตนับหมื่นคนเนี่ย ตัวผมเองก็มีการผลิตส้มเช่นเดียวกันครับคือจำนวนทั้งหมด สี่พัน ลูกแล้ว สี่พัน ลูกที่ผมได้เนี่ยได้ต่อปีคือ หนึ่งพัน ลูกซึ่งไม่มี ซึ่งไม่มีที่ ซึ่งไม่มีความเพียงพอ ต่อการยับยั้งการรั่วไหลของระเบิด สองลูกที่ ที่เคลื่อนย้ายออกไปสู่อีกประเทศหนึ่ง นั่นคือ ทางชายตะวันตกของอเมริกาเหนือ แล้วสิ่งที่ผมได้เจรจากับดรสมศักดิ์แล้วเนี่ย คือทั้งสองฝ่ายก็เป็นที่รู้จักกันดีกับอ่ามิสเตอร์คาเทนอสใช่ไหมครับ ที่จะต้องนำส้ม สามพัน ลูกมาแก้ปัญหาดังกล่าว นั่นคือผม จะนำส้มเหล่านี้ คือส้มที่ได้คือผมได้เปลือกเพื่อที่จะเอาตัวเปลือกเนี่ย ไปยับยั้งการรั่วไหลของระเบิด ที่เกิดจากอาวุธชีวภาพที่ทำร้ายประชาชน
อืม
และส่วนของดรสมศักดิ์เช่นเดียวกันครับสิ่งที่ได้จากส้มก็คือตัวเนื้อส้ม
เยอะมากๆใช่ค่ะแล้วก็ถ้า ถ้าเด็กใน เอ่อในที่ตั้งครรภ์เนี่ย มีมีปัญหาในการ
เพื่อที่จะเอาเนื้อส้มไปคั้นเป็นน้ำแล้ว
ในการมองเห็นเนี่ยซึ่งมันก็ไม่ดีต่อต่อ
ทำเป็นเซรุ่มเพื่อ
ต่อ เอ่อ
ยับยั้งการเกิดปัญหา
เอ่อ คนรุ่นหลัง
โรควิบโยโก้ที่
ค่ะค่ะก็จะดี
ส่งผลกระทบต่อเด็กในครรภ์
คือสองฝ่ายคือคุณก็ได้เนื้อส้มไปนะ
ครับผม คือจะเห็นได้ว่าผมดรธนาธรและดรสมศักดิ์ จะได้ผลประโยชน์จากตัวส้มเช่นเดียวกันในจำนวน สามพัน ลูกเท่ากันครับผม แต่เป็นจำนวนส้ม สามพัน ลูกที่ได้คนละส่วนกัน แล้วทั้งสองฝ่ายก็ต่างเห็นใจกันในเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นเหมือนกัน ก็คือได้ส้มไปยับยั้งปัญหาเช่นเดียวกันครับ ด้วยความที่ว่าก่อน หน้านี้หรือหลายครั้งที่ผ่านมา ผมดรธนาธรกับดรสมศักดิ์ ได้มีปัญหาในเรื่องของการละเมิดสิทธิบัตรและการจารกรรมข้อมูลที่มา เป็นเวลายาวนาน อยู่ในขั้นกระบวนการยุติธรรมเป็นที่เรียบร้อยและเปิดสิทธิให้ผม ไปต่อรองกับดรสมศักดิ์ แต่ ผมมีความเห็นใจในเรื่องของปัญหาของดรสมศักดิ์เช่นเดียวกัน ในเรื่องของ มารดาที่ตั้งครรภ์แล้วประสบภัยจากโรควิบโยโก้ ผลการเจรจาต่อรองจึงจำเป็นต้อง ได้รับผลประโยชน์ที่เท่ากันแต่เป็นผลประโยชน์ที่ได้คนละส่วนเพื่อไปยับยั้งปัญหาที่เกิดขึ้นครับผม